สวัสดีครับ ผมดร.วิชัย ว่องศิลป์วัฒนา พบกันอีกแล้วนะครับ ในโรงเรียนนักขาย วันนี้เราจะมาคุยกันต่อครับ ในหัวข้อเรื่อง The Power of Negotiation อำนาจแห่งการเจรจาต่อรองที่ทำให้คุณบรรลุเป้าประสงค์ในการเจรจาต่อรองอย่างง่ายดายนะครับด้วยกลยุทธ์พื้นๆแต่ต้องบวกอำนาจ และเทคนิคในการสร้างอำนาจด้วยนะครับ อำนาจในการเจรจาต่อรองที่เราจะคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า elevator speech ซึ่งนักเจรจาต่อรองจะต้องรู้นะครับ อะไรคือ elevator speech ยกตัวอย่างมีพนักงานขาย2คนมาขายของ คนหนึ่งอยู่ชั้นล่างนะครับ ตะโกนให้ดังๆขึ้นมาชั้นที่10ลูกค้าอยู่ชั้น10อีกคนหนึ่งไม่ตะโกนอะไร เข้าลิฟต์กดลิฟต์ขึ้นมาชั้น10เลย คุณคิดว่า2คนนี้ลูกค้าจะฟังใครได้ชัดกว่ากัน คำพูดซึ่งเป็นคำพูดซึ่งกระชับและได้ใจความทำให้ลูกค้าเห็นภาพชัดเจน คือคำพูดที่จะมีลักษณะของ elevator speech เครื่องดื่มบำรุงกำลัง ของชนิด A กับเครื่องดื่มบำรุงกำลังชนิด B ต่างกันตรงไหน เครื่องดื่มบำรุงกำลังชนิด A สามารถเข้าสู่กระแสโลหิต เพราะเป็นเทคโนโลยีแห่งนาโนเทคโนโลยี เครื่องดื่มบำรุงกำลังชนิด A สามารถออกฤทธิ์ได้ภายในเวลา 10 นาทีหลังจากที่ทานเข้าไป ในขณะที่เครื่องดื่มบำรุงกำลังชนิด B ทานเข้าไปอีกประมาณนะครับ3ชั่วโมงถึงจะออกฤทธิ์คุณคิดว่าลูกค้าต้องการเครื่องดื่มบำรุงกำลังชนิด A หรือชนิด B ครับ นั่นคือตัวอย่างของการสร้าง elevator speech อย่างเห็นได้ชัด นะครับ เครื่องสำอางที่ใช้ทาหน้าบางยี่ห้อ สามารถที่ทำให้คุณรู้สึกหน้าเด้งได้ทันทีเมื่อทาเสร็จ กับเครื่องสำอาง ซึ่งต้องใช้เวลาอีกประมาณตื่นมาตอนเช้าถึงจะรู้ว่าหน้าตัวเองเด้งหรือไม่เด้งต้องทาข้ามคืนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการชี้ชัดให้เห็นความแตกต่างด้วย elevator speech นะครับคำพูดที่ขึ้นลิฟต์ ไม่ต้องตะโกนจากชั้นล่างขึ้นมาชั้น10ครับ พบกันครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ